ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องรักไทยสมุนไพรของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะนำคุณผู้ชมได้มารู้จักกับสมุนไพรพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ลองทายดูสิคะว่าอันนี้อะไรเอ่ยนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำ เรื่องราวดีๆ มาฝากท่านในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรานำเสนอสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ ต้นหูเสือนะคะ ค่ะ ต้นหูเสือ มีชื่อ ท้องถิ่นอื่นๆนะคะ บางที่เรียก หอมด่วนหูเสือ นะคะ บางที่เรียกว่าหอมด่วนหลวงนะคะ หรือว่าเนียมหูเสือทางอีสานเรียกนะคะว่าเนียมหูเสือ ทางภาคใต้เรียกผักหูเสือนะคะ ค่ะ ต้นหูเสือนี่เป็นพันไม้ล้มลุกนะคะ อายุประมาณ 2-3 ปีนะคะ ความสูงก็ประมาณ ฟุตกว่าๆนะคะ ประมาณ30นะคะ 30-40 เซนนะคะลำต้นจะมีลักษณะอวบนะคะ ค่ะลำต้นอวบ นะคะอวบน้ำนะคะอวบน้ำแล้วก็หักง่าย กิ่งและลำต้นค่อนข้างกลมนะคะ กลม นะคะ ที่ลำต้นก็จะมีขนขึ้นอย่างหนาแน่นนะคะ โดยเฉพาะต้นอ่อนๆนะคะ ที่ยอดอ่อนๆจะมีขนขึ้นนะคะ เมื่อแก่แล้วขนก็จะค่อยๆร่วงหลุดไปนะคะ อันนี้แก่แล้วนะคะ กิ่งที่แก่แล้วนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เพียงแต่ว่าหักกิ่งแล้วก็ไปปัก นะคะ เอาไปปักไปชำในที่ชื้นๆนะคะ ก็จะ ได้ต้นใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ ต้นหูเสือนี่ ใช้ มันจะขึ้นกับดินทุกสภาพนะคะชอบความชื้นหรือว่าที่มีแสงแดดปานกลาง พบมากในภาคเหนือค่ะ นี่ต้นนี้ก็อยู่ที่ บ้านของแอดเองนะคะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าที่บ้านเราเป็นโรงงานผลิตยาแผนโบราณนะคะ ก็จะมีการปลูกสมุนไพรไว้หลากหลายชนิดนะคะ ค่ะสรรพคุณทางยาของต้นหูเสือนะคะ ค่ะต้นหู โดยเฉพาะลำต้นเนี่ยนะคะลำต้นแล้วก็ใบจะมีกลิ่นหอมฉุนนะคะ กลิ่นฉุนมีรสเผ็ดร้อนนะคะ ช่วยในเรื่องของเจริญอาหารนะคะ ใช้บำรุงร่างกายนะคะ ค่ะรากหูเสือนะคะ อาจจะนำมาต้มกินกับน้ำ รักษาเลือดลมให้เป็นปกตินะคะต้มกับน้ำนะคะ รักษาเลือดลมให้ปกติ อันนี้จะมีอยู่ในตำรายาบำรุงโลหิตนะคะ ค่ะ สำหรับต้นกับใบนะคะ ต้นกับใบ ถ้านำมาคั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ ก็สามารถเอามาใช้เป็นยาหยอดหู นะคะ คนในสมัยก่อนจะใช้รักษาฝีในหูหรือว่าหูน้ำหนวก ใช้ได้นะคะ ค่ะ ในส่วนของรากนะคะ ในส่วนของรากหูเสือ ถ้านำมาแช่น้ำธรรมดาดื่มกินก็จะแก้กลิ่นนะคะกลิ่นปาก แก้ปวดฟัน ป้องกันฟันผุนะคะ บางท่านอาจจะชอบรับประทานกาแฟ หรือว่าชอบ อะไรอะบางคนสูบบุหรี่อย่างนี้นะคะ ก็มักจะมีกลิ่นของนิโคติน กลิ่นของคาเฟอีนนะคะ ก็ ลองแก้ปัญหาเรื่องของกลิ่นตรงนี้นะคะ โดยใช้รากหูเสือมาแช่น้ำ นะคะ แล้วก็ดื่ม นอกจากนั้นนะคะ ใบนะคะ ใบเนี่ย ใบของหูเสือนะคะ ใบนี้นะคะค่ะ ถ้านำมาขยี้นะนำมาขยี้เสร็จแล้วก็ดม แก้อาการหวัดได้ด้วยนะคะ ค่ะ นี่คือสมุนไพรใกล้ตัว สมุนไพรพื้นบ้านที่มีประโยชน์มากมายนะคะ บางท่านอาจจะมองข้ามนะคะ แต่ถ้าเราลองรู้จักใช้นะ รู้จักนำมาให้เกิดประโยชน์ ในชีวิตประจำวันเราก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ